สวัสดีครับ เจสเปอร์สวัสดีครับที่ลูก
เรียนรู้จักครับ
อาสวัสดีครับก่อน แล้วค่อยเล่นรถครับ วันนี้กินข้าวกับอะไรลูก ถามทำส่งมาตอบเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ได้ วันนี้กินข้าวกับ ผัดแตง วันนี้เปิ้ลจะไปไหนลูก วันนี้เจสเปอร์จะไปไหนครับ ถามมาตอบเว้ยพ่อใหญ่นี่ เฮ้ยมายิ้ม สวัสดีครับ
คือการเป็นรถทับ
เออรู้แล้วว่าชื่อเด็กชายพันพจน์ มีนามสกุลไหม
นี่
นามสกุลอะไร
เป็นเงินพ่อ
ฮะ
เงินเป็นคุณพ่อ
คนผีบ้า นามสกุลคนผีบ้าเหรอ
เป็นบีบ้า
อันนี้มากินข้าวให้มันเสร็จเร็ว อิ่มแล้วเหรอ วันนี้จะไปไหนครับแต่งตัวหล่อเลย นู่นพี่น้องเขาเดินเข้าแถวกันเห็นไหมนุ่น โอ้โห ด้วยตัวน้อยมีด้วยมีตัวน้อยมาด้วย กำลังวิ่งเลย
ก็นะครับจะเดินตีโค้งไปเรื่อยๆนะครับธัญพรครับเร็วนิดนึง
พ่อเห็นไหมนุ่นเขาเดินเข้าแถวกันนะ
เร็วกว่านี้นิดนึงนะครับผม
นี่ไงนี่ไง อุ้ยดูตัวเล็ก ตัวเล็กใส่ใส่โบด้วยลูกใส่ที่คาดผมด้วย ตาหักเนาะ
อันนี้เราซ้อมเป็นวันที่สามแล้วนะครับ
โอ้โหน่ารักมาก อุ้ย ดูเขาเดินเข้าแถวกันทำไมเขาเดินเข้าแถวกันได้เห็นไหมเก่งไหมลูก
นะครับแต่บางทีเราก็ฝากดูด้วยนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับผม
จะชอบตัวไหนลูก จะชอบตัวนี้
ก็จะเดินประมาณนี้นะครับ
พี่ก็จะ
เหมือนเมื่อวานนะครับอันนี้เป็นนะครับฉากแรกนะครับ
ดูดูจี
ก็ต้องการช้างนะครับวาดหน้านะครับเทียหน้าอีกนะครับสี่เชือก
โอ้ตัวใหญ่มาแล้ว
นะครับเชือกไหนสนใจก็แจ้งชื่อได้นะครับ โอเคนะครับหางก็นะครับปักออกไปนะครับให้เป็นหน้ากระดาษก็คาดว่าน่าจะเยอะ นะครับขอบคุณนะครับสำหรับช้างนะครับผม องค์ที่หนึ่งทุกเชือกนะครับต่อไปนะครับองค์ที่สอง ลำพื้นบ้านนะครับนะครับก็รูปแบบจะเป็นแบบนี้นะครับสมมติว่าจับได้แล้วนะครับจับได้แล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ
สำหรับฉากนี้ ออกเนาะ ก็จะมีแม่บ้านนะครับมีหมอช้างนะครับมี คนนะครับมารับช้างนะครับมีการโปรยดอกข้าวตอกดอกไม้นะครับนะครับอย่าวนขวาให้วนซ้าย
เยอะแน่นอน
นะครับออกไปทุกประตูเลยนะครับแต่ประกาศนะครับฉากนี้ประกาศความยิ่งใหญ่อลังการ
เดินกระจายกันด้วยนะครับ
นะครับ
เดินเลยครับทุกเชือกเลย
ไปเลยครับมาเลยครับเดินเลยครับเดินเลยครับเดินเลยครับอ้อมเลยสองรอบ สองสามรอบอ่ะ
ดาวใหญ่สุดเลยดาวตัวน้อยๆโอ๊ยตัวไอ้น่ะ
นะครับดูสิ นะครับช้างสองร้อยเชือกนะครับจะเต็มสนามขนาดไหนนะครับจะสวยงามขนาดไหน
น้องอนโม น้องนโมต่อยท่าแป้งกับน้องนโมนี่น่ะ
ตอนนี้นะครับก็จะมีสื่อมวลชนต่างๆว่าจะเป็นโดรนเนาะนะครับที่จะถ่ายเราประมาณสี่ห้าเครื่องนะครับที่บน
งามเนาะ นิ้วก่อนจะพอเอ็นแบบน้อยเลย
บินอยู่ด้านบน นะครับเพื่อจับภาพนะครับความอลังการ
ป้ากำลังมวนอยู่กำลังมันอยู่
มหัศจรรย์งานช้างจังหวัดสุรินทร์จะหยุดก็หยุดทำไม
เชือกอยู่นะน่ะท้องนั้นก็เชือกนะท้องนั้นก็ท้องอ่ะได้
เดินไปครับเดินไปก่อนเดินไปก่อนยังไม่หยุดครับยังไม่หยุด
จ้า ท้องนี้ก็ท้อง เชือกนี้ก็หน่อย
นะครับเดินไปนะครับ
ท้องหลายเชือกอยู่เห็นเขาบอก
เดินไปครับเดินไปนะครับสวยสดงดงามนะครับ นี่นะครับผมสองร้อยเชือกนะครับที่ลงสู่สนามนะครับงานมหัศจรรย์งานช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้นะครับ เดินเลยครับผมไปเลยนะครับ ฉากนี้นะครับท่านสามารถนำกล้องเข้าไปได้ไม่เป็นไรนะครับถ่ายได้นะครับ
อุ้ยคิตตี้ อุ้ยดูคิตตี้
โอ้ยตัวนี้ตัวคิตตี้สูงมากขึ้นคิตตี้ครับเนี่ย
เนี่ยนะครับแต่งตัวเพิ่งยายบัวลอย
อีฟขี่โพน
เอาไหน
สวัสดีค่ะเธอสวัสดีค่ะเธอ
ยายบัวลอยนะครับยายบัวลอยนะครับยายบัวลอย นะครับ
เอาเด็กหรือว่าผู้คนเด็กคนแก่นั้น
สวยตลอดกาลนะครับ
มีมีการเขียนคิ้วนะเว้ยมีการเขียนคิ้วเว้ย
อืม
เขาคนนี้ทรงผมจ้าบจังเลยตัวนี้
อุ้ยอย่างหล่อ
ออกจากบ้านต้องแต่งตัวก็ยายบัวลอยเป็นช้างที่ดีมากนะครับ
โอ้ตัวนี้อะไรเนี่ย
โอ้เป็นคุณยาย
เสมอต้นเสมอปลายนะพี่น้อง
เป็นคุณยาย
นี่ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไรจำไม่ได้เดี๋ยวตัวน้อยนี่
อู้ดู
ตัวน้อยชื่อยังบอกตัวเล็กชื่ออะไร
อุ้ยอย่างหล่อ
พันล้าน
พันล้านนะครับพันล้าน
เพชรพันล้าน
ตายแล้ว
อันนี้ไม่ต้องเอานะครับไม่ใช่ชื่อตัวเองขาด
สวัสดีค่ะแม่หมวย
เพราะพันล้านแล้วนะครับ
โอ้ย
ต้องให้คนข้างๆสนามนะครับ
โอ้ย
อืม
อะไรนะเดินนะครับเดินไปเดินไปนะครับเดี๋ยวเอากลุ่มนี้นะครับไปอยู่นู้นเลยนะครับเดินอ้อมไปนะครับอยู่ทางนู้นนะกลุ่มใหญ่นี้นะครับไปนะครับ
น้ำโชคหายไปไหนอ่ะน้ำโชคกัน น้ำโชคนี่จักอยู่
ตรงทางเอกหยุดครับตรงเอกหยุดให้ปล่อยเดินไปนะครับหยุดตรงนั้นหยุดหยุดหยุดไปไปนู้นนะครับเดินตรงไปนะครับโอเคครับหยุดครับหยุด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 
อุ้ย
หยุดแล้วนะครับ stop
อุ้ยดู สั่งหยุดก็หยุด
ช้างที่อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับก็ให้ท่านหันหน้าไปอัฒจันทร์ฝั่งทางนู้นนะครับไม่ต้องหันมาทางนี้นะช้างที่อยู่ฝั่งทางนี้ให้หันมาทางนี้นะครับหันหลังให้กันนะครับเพราะเรามีอัฒจันทร์อยู่สองฝั่ง
อุ้ยดูความฉลาดดูความฉลาดของเขาเด้อ
นะครับเราจะเคารพแต่ท่านประธานไม่ได้นะครับเราจะต้องเคารพแขกต่างๆนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับหันหน้าออกนะครับหันหน้าออกเป็นวงกลมนะครับท่านหันหน้าไปทางไหนก็ให้หันหลังไปทางนั้นนะครับผมเนาะแบบนี้นะครับจำไว้นะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ได้อยู่เฉพาะฝั่งทางนี้นะครับนักท่องเที่ยวจะอยู่โดยอ้อมสนามเลยนะครับเราต้องเคารพนะครับนักท่องเที่ยวแขกนักท่องเที่ยวแขกผู้เกียรติท่านที่มาชมเราในวันนี้พร้อมแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับยกมือสูงครับยกมือสวัสดีครับสวัสดีครับสวัส้ดีครับสวัสดีครับอาควานช้างก็ยกไม้ยกมือบ๊ายบายนะครับยกมือทักทายแขกผู้มีเกียรตินะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับแขกผู้เกียรตินะครับนักท่องเที่ยวนะครับทุกทุกท่านนะครับ
โอ
ที่มาเยี่ยมชมนะครับงานมหัศจรรย์งานช้างประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกในวันปีนี้ทั้งสองร้อยเชือกครับอยู่ในสนามเราขอเสียงปรบมือให้ช้างเลยครับ
เย
โอ้เคครับขอบคุณครับอันนี้นะครับเราออกไปฝั่งหมู่บ้านทั้งหมดนะครับวนนะครับวนออกเลยนะครับฝั่งหมู่บ้านไปเลยครับออกไปเลยนะครับผมอ่าเลี้ยวขวานะครับ
เย้วิสวัสดี วิสวัสดี
ก็เวลาออกนะครับ ก็อย่าออกเสียงครับไม้มือครับวนเรายกมือบ๊ายบายนะครับนักท่องเที่ยวนะครับเผื่อว่าแขกผู้เกียรติท่านใดนะครับ ท่านจะอ่ารักและชอบนะครับ ก็จะเตรียมทิปเตรียมรางวัลให้นะครับ ผมก็เดินไปได้เลยครับเดินไปได้เลยนะครับ
เดินเลยนะครับฝั่งหมู่บ้านนะครับ เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าเราจะออกฝั่งเดียวนะครับ
ออกฝั่งหมู่บ้านนะครับ
คือฝั่งหมู่บ้านสามออกสามารถออกได้ทั้งสามช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับ
การซ้อมการแสดงช้างด้วยค่ะพี่น้องซ้อมการแสดงช้างที่จะแสดงในงานช้าง
พี่น้องควานช้างต้องเข้าใจแบบนั้นด้วยนะครับ เราสร้างความเข้าใจแล้วก็
ประจำจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ
คุ้นชินนะครับให้กับตัวเองด้วยนะครับ เราจะเดินออกฝั่งเดียวนะครับ เพื่อจะทำให้เหมือนช้างเราเยอะนะครับดันออก